สวัสดีครับผมมาเจอกับพี่ยุ้ยอีกแล้วนะ วันนี้พี่ยุ้ย proud to present นะครับซาชิมิแซลมอนครึ่งกิโล <laughs> เยอะชิบเป่งเลย กูแดกคนเดียวนะเนี่ยเอามา เป็นยังไงครับ อุ้ยตายแล้วเกินต้านจริงๆครับผม วาซาบิส่วนตัวเท่านั้นที่ knock everything หนึ่งอุ้ยวาซาบิฉันน้อยจังอะวาซาบิกูเยอะนะเนี่ยแล้ววาซาบิกูไปไหนหมดวะแป๊บนึงนะ มาแล้วจ้ะแซลมอนกินกับอะไรก็อร่อย จริงหรือเปล่า <laughs> ชิ้นนี้ก่อนเลยพวกเธอพวกเธอ โชว์ไปหนึ่ง อืม เดี๋ยวพี่ยุ้ยจะมาเริ่มกินกับซอสตัวอื่นบ้าง อันแรกเลยก็จะเป็น คิว พี ครับ น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น ว้ายพี่ยุ้ยใส่เยอะไป น้ำจิ้มงากบแซลมอนหมดเลย <laughs> มันมันมากเลยอะน้ำพริกเผาไทย แม่ปณีขายหอมครับ เฮ้ย เอาประมาณนี้พอ หนาเป้งได้ใจแบบโอ้โห กรบเหมือนเดิม หวานมาก ได้รสชาติของแม่ประนอมอย่างเดียวเลยนะครับเชดดาร์ชีส คิว พี ครับ เอ๊ะ เหมือนไม่น่าเข้า ปิดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเรามาลองกันอะไรที่มันเป็นลูกโดดบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าคนไทยเราชอบกินพวกอะไรดิบๆเนี่ยกับลูกโดด อ่า เหมือนเห็นไหมกุ้งแช่น้ำปลากินอะไร กินคู่กับอะไรมะระสิจ๊ะ เบิกตัว pickle ของรักของโปรดของพี่ยุ้ย ที่พี่ยุ้ยชอบกินอีกอย่างหนึ่งเลยนะ จะเป็นแตงกวาอันใหญ่ แต่แต่อันนี้มันเป็นอันเล็ก กินคู่กับอะไรก็อร่อยมึง กินคู่กับเทโต้ยังอร่อยเลยเอาจริงป่ะ แล้วกินคู่กับหนังปลานะที่มันขายในเซเว่นนะหนังปลาละสามสิบเก้าบาทโคตรอร่อยเลยครับพี่ยุ้ยเอามากินแก้มเวลาแบบ อุ้ยลืมลืมแป๊บนึงนะพวกเธอ ลืมไปได้อย่างไร <laughs> มันต้องเป็นเครื่องเคล้าเครื่องแก้ม เวลากินอะไรแบบนี้มันจะต้องมีน้ำลำไยบูดไว้ให้แบบแก้ม เจอเลยพวกเธอ พวกเธอดูสิดูน้องสิเดี๋ยวฉันให้พวกเธอดูนะ แต่อย่าตกใจน้องในดอกเดี๋ยวตกใจน้องแน่เลยเนี่ย คือฉันเห็นมันน่ารักนะ อ่ะฉันขอเช็คน่ารัก เหมือนอะไรที่เหี้ยๆเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าแต่มันก็ดูน่ารักอยู่ดีดูดิ เห็นไหมยิ่งจินตนาการยิ่งเหี้ยว่ะ <laughs> อย่าว่าฉันมาเล่นของกินนะ ฉันจะกินแบบนี้จริงๆ ฉันอยากลองไงเข้าใจไหมไปอืมเฮ้ยได้เว้ย แต่ว่าเอาครึ่งหนึ่งพอนะพวกเธอกินเป็นชิ้นหนึ่งกัดครึ่งชิ้นพอ มันจะชูรสชูชาติเว้ย โอเค ผ่านไปกับ pickle ออร์แกนิกกระเทียมโทนกระชายน้ำผึ้งไป เฮ้ย มันหล่นลงไปโชยุอ่ะพวกแกกินกินลองกินเปล่าๆก่อน อืม เอานี่ครึ่งเดียวพอ มันเป็นรสชาติที่ มันมีความหวาน แล้วพอแซลมอนมันตามไปอ่ะ แซลมอนมันไม่ได้เด่นเลย กลิ่นกระเทียมโทนอะไรนู่นนี่มันไปกวนด้วย แล้วก็มีความเป็นน้ำผึ้งนิดๆมันไปกวนแซลมอนเยอะ ถ้ากินจริงๆก็วาซาบิกับโชยุเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> ฟินกว่านะครับ อืม เดี๋ยวขอปิดท้ายเป็นส่วนที่มันที่สุด ถ้าเป็นทูน่าคืออีตัวนี้คือโอโทโร่นะจ๊ะ เป็นท้องปลาเนาะ แต่ว่าโอโทโร่มันจะมันแบบ มันจะมันแบบไม่ต้องเคี้ยวอะวาซาบิเยอะหน่อย จิ้มโชยุเนี่ยที่สุดแล้ว เขาทำให้มันจิ้มกับโชยุก็จะไปเอาอะไรกระเทียมดองกระเทียมดองอะไรไปครับ อืม Good job โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บาย นักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีมีกองทัพตองอู